โอเค ดังนั้นเนี่ยเราก็รอ sell ตรงนี้นะครับ แล้วจุด take profit นะฮะ ก็อยู่ที่ สวัสดีครับพบผม The Forex Man อีกเช่นเคยนะครับ เทคนิคหาจุดเข้าไวใช้ได้กับทองคำและทุกคู่เงินครับ ใครที่เปิดกราฟมาอ่านกราฟไม่ออกหาจุดเข้าไม่ได้ วันนี้นะผมสอนอ่านกราฟแบบรวดเร็ว ไม่เน้นจำแต่เน้นเข้าใจครับสำหรับโบรกเกอร์ Mitrade นะฮะหรือแอป Mitrade เนี่ยเป็นโบรกเกอร์สัญชาติออสเตรเลียนะฮะและได้รับความไว้วางใจจากผู้ใช้ทั่วโลกถึง สองจุดสี่ ล้านคน และได้รับรางวัลต่างๆ มากมายครับซึ่งมีคู่เงินมีทองคำมีคริปโต แล้วก็มีพวกหุ้นต่างประเทศให้เทรดในแอป ก็คือพูดง่ายมีทั้งหมดที่โบรกเกอร์หนึ่งควรจะมีนะครับ ในแอปมีข่าวสารให้เรียนรู้แล้วก็มีบัญชีทดลอง ห้าหมื่น เหรียญ ยู เอส ดี นะครับ ให้มือใหม่ทดลองเพื่อใช้ทำความคุ้นเคยเครื่องมือต่างๆก่อนเทรดจริง เทรดจริงฝากขั้นต่ำ ห้าสิบ เหรียญ ยู เอส ดี นะ ใครสนใจผมแปะลิงก์สำหรับเปิดบัญชีไว้ใต้คลิปนี้ครับเอาละครับมาอยู่ที่หน้ากราฟของผมนะครับ เราจะใช้ time frame ประมาณสัก หนึ่ง ชั่วโมง หรือประมาณ สี่ ชั่วโมงก็ได้ในการวิเคราะห์นะครับ และอันนี้เป็นกราฟทองคำนะทุกคนเปิดหน้ากราฟแบบนี้นะครับ ถามว่าเข้าหน้านี้เข้ายังไงนะฮะเป็นเป็นแอปของ Mitrade นะครับ เป็นโบรกเกอร์ Mitrade ถ้าเกิดใครยังมีบัญชีนะครับ ก็เปิดบัญชีก่อน ผมใส่ลิงก์เปิดบัญชีไว้ข้างใต้คลิปนะครับ แต่ถ้าเกิดเข้ามาหน้านี้แล้วเนี่ยก็ไปลุยกันต่อเลยนะครับ เอาล่ะทองคำเพิ่งทุบลงมาแบบสดๆร้อนๆเลยนะฮะ แต่จะทำอย่างไรต่อไปมาดูกันครับ ผมใช้ indicator ตัวหนึ่งชื่อว่า อาร์ เอส ไอ นะครับ เปิดมาก่อน อาร์ เอส ไอ นะครับ ตรงนี้ไม่ต้องตั้งค่าอะไรเพิ่มเติมนะ ใช้ได้เลยนะครับ ต่อไปครับ เอาแล้วยังไงต่ออ่านกราฟแบบรวดเร็ว ไปที่เครื่องมือชื่อว่ากลยุทธ์ครับ เขาจะ guideline ไว้เลยนะว่า อาร์ เอส ไอ ตรงนี้นะฮะ อยู่ในช่วงขาลง เรารู้แล้วว่าช่วงขาลงจริงหรือเปล่า เรามาเช็คกับ สี่ ชั่วโมงก่อน โอเค สี่ ชั่วโมง ผมคิดว่าในระยะเวลา หนึ่ง วันเนี่ยผมก็มองว่าอยู่ในฝั่งขาลง ซึ่งสอดคล้องกับ อาร์ เอส ไอ เห็นไหมว่าเราเอา indicator มาวิเคราะห์เพิ่มเติมกับการมองกราฟของเราอีกทีหนึ่งนะ เอาละครับ ย้อนกลับไปที่ หนึ่ง ชั่วโมง ต่อไปครับ เรารู้แล้วว่าอยู่ในฝั่งขาลงดังนั้น ฝั่งที่เราจะโฟกัสคือฝั่ง sell เป็นหลักแล้วกันนะครับ เพื่อความ safe ต่อไปครับ ไปที่เครื่องมือที่ชื่อว่ากลยุทธ์เหมือนเดิม เรามาดูครับเขาบอกว่าอะไรบ้าง เขาบอกว่าสถานะขายหรือ short เนี่ยอยู่ที่ หนึ่งเก้าห้าสี่ นะครับ แล้วก็เป้าหมายต่อไปหรือจุด take profit นั่นแหละ อยู่ที่ หนึ่งเก้าสามสี่ และ หนึ่งเก้าสองหก เราได้ข้อมูลมาแล้วว่า หนึ่งเก้าห้าสี่ เป็นจุดที่น่าสนใจนะครับ ดังนั้นเรา mark จุดไปก่อน ใช้เส้นแนวนอนนะครับ mark จุด หนึ่งเก้าห้าสี่ นะ เอาล่ะ มาดูกันครับว่าแล้วมันยังไงต่อ เราจะรอ sell หรือเราเข้าออเดอร์ในฝั่ง sell เนี่ยที่ หนึ่งเก้าห้าสี่แต่ว่าอยากให้คุณไปวิเคราะห์เพิ่มว่าเมื่อคุณได้จุดที่มีแนวโน้มที่จะรอ sell แล้วเนี่ย ให้คุณไปดูต่อว่า action ของคุณคุณถนัดด้านอะไร เช่นดูอาจจะดู indicator เพิ่มเติมหรือดูแท่งเทียนประกอบว่ามาถึงที่ราคา หนึ่งเก้าห้าสี่ แล้วราคาทะลุหรือว่ามีการ action ที่เราจะสามารถเข้าไปเทรดในฝั่ง sell ได้หรือยัง โอเค ดังนั้นเนี่ยเราก็รอ sell ตรงนี้นะครับ แล้วจุด take profit นะฮะ ก็อยู่ที่เท่าไหร่ หนึ่งเก้าสามสี่ เป็นเป้าหมายต่อไปนะ หนึ่งเก้าสามสี่ ผมผมคิดว่าจุดจุดนี้เนี่ยนะครับ มันก็น่าจะได้ออเดอร์ไปเรียบร้อยแล้ว ค่อนข้างที่จะมีความแม่นยำพอสมควรนะครับในการ guideline ดังนั้นนี่เห็นไหมว่าถ้าเกิดวิเคราะห์ร่วมกับเทคนิคของคุณเช่นบางคนถนัดแนวรับแนวต้าน โอเค อันนี้ก็เป็นแนว ต้านสำคัญมาก่อนเป็นแนวรับเนาะนี่ก็เป็นแนวต้านที่สามารถใช้เทรดได้นี่ครับผมอยากให้ทุกคนเอาข้อมูลตรงนี้ไปวิเคราะห์เพิ่มเติมคู่กับเทคนิคพูดง่ายว่าเมื่อราคาขึ้นมาถึง หนึ่งเก้าห้าสี่ แล้วเนี่ยมีการ action อย่างไรเช่นบางคนถนัดแนวรับแนวต้านอย่างที่ผมบอกไปเมื่อกี้เอาไปใช้ควบคู่กันได้แต่ว่าในสถานการณ์ทางเลือกครับถ้าเกิดราคาเนี่ยพุ่งทะลุ หนึ่งเก้าห้าสี่ ไป เขาบอกว่าเป็นฝั่ง buy น่าจะดีกว่าเขาบอกว่าถ้าเกิดสูงกว่า หนึ่งเก้าห้าสี่ คาดว่าแนวโน้มขาขึ้นนะฮะอาจจะมีอยู่ในระดับสูงเห็นไหมสอนอ่านกราฟแบบง่ายๆเนี่ยครับเขาจะ guideline มาให้ว่าจุดไหนเป็นจุดที่น่าเข้าเทรดลองไปทำกันดูครับเป็นไงบ้างเทคนิคนะใช้งานง่ายๆคุณเอาไอเดียในกลยุทธ์ที่เป็นเครื่องมือใน Mitrade เนี่ยเป็นข้อมูลในการเทรดเอาไปใช้อ่านกราฟได้ว่าทิศทางในวันนั้นเนี่ยทิศทางมันไปในทางไหนจากนั้นให้เอาไปวิเคราะห์เพิ่มเติมนะเป็นไอเดียในการเทรดวิเคราะห์เพิ่มเติมว่าหลายคนอาจจะถนัดในเรื่องของดูแท่งเทียนแนวรับแนวต้านสามารถนำมาวิเคราะห์ประกอบเพื่อใช้ในการตัดสินใจในการเข้าเทรดได้ครับหากคุณคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะฮะและอยากใช้เครื่องมือต่างๆที่ผมแนะนำในวันนี้นะฮะผมแปะลิงก์สำหรับเปิดบัญชีเพื่อเข้าใช้งานแอป Mitrade ไว้ใต้วิดีโอนี้นะครับเมื่อเปิดบัญชีแล้วนะสามารถรับโบนัสสูงสุดถึงหนึ่งร้อยเหรียญนะฮะเมื่อทำกิจกรรมต่างๆที่ทางแอปได้กำหนดไว้นะครับให้ครบภายใน สิบสี่ วันนะครับก็สามารถรับโบนัสไปเทรดได้เลยหนึ่งร้อยเหรียญนะครับใช้แอป Mitrade แล้วรู้สึกอย่างไรมีคำถามอะไรรบกวนเลยนะฮะคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้นะผมจะอ่านทุกคอมเมนต์แล้วก็ตอบในคำถามที่ผมตอบได้แล้วกันนะครับสำหรับผู้ที่ต้องการศึกษาเพิ่มเติมนะสามารถเข้าไปศึกษาความรู้เพิ่มเติมเนี่ยได้ที่ Mitrade Academy ให้เรียนรู้เพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ด้านล่างนี้นะผมแปะลิงก์เว็บไซต์ไว้ให้ด้วยนะครับก่อนจากกันครับใครชอบคลิปนี้ฮะรบกวนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผม The Forex Man ด้วยนะครับและถ้าเกิดไม่อยากพลาดความรู้ดีๆแบบนี้คลิปดีๆแบบนี้ที่ส่งตรงไปถึงมือถือของคุณนะครับแอดไลน์ at The Forex Man ไว้เลยนะครับเมื่อมีคลิปดีๆคลิปใหม่ๆผมจะส่งตรงไปถึงมือถือของคุณคนแรกเลยครับและพบกันใหม่ครับกับ The Forex Man ในโอกาสถัดไปครับสวัสดีครับ